สวัสดีครับ Edexcel หรือ CIE คืออะไรนะครับ แล้วอันไหนน่าเชื่อถือกว่านะครับ ใครเรียนระบบอังกฤษคงจะเคยได้ยิน สอง คำนี้นะครับ แล้วก็สงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ มันคือ Examination Board นะครับ Examination Board คือองค์กรที่ออกแบบหลักสูตร ออกแบบการวัดผล ออกแบบข้อสอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น IGCSE GCSE หรือ A-level นะครับ ตัวที่เป็นระบบอังกฤษ ซึ่งแต่ละองค์กรแต่ละสำนักเนี่ยก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบในการออกแบบสิ่งที่ว่ามาเนี่ยด้วยตัวเองนะครับนี่ Examination Board ที่เราได้ยินบ่อยๆเนี่ยก็จะมี Edexcel นะครับกับมี CIE นะครับ CIE นี่คือชื่อเก่านะ ชื่อปัจจุบันก็คือ CAIE นะครับ แต่ว่าคนก็ยังเรียก CIE กันอยู่นะครับ คราวนี้มันมี Edexcel มี CIE ละ ก็จะมีบอร์ดอื่นๆอีกที่เราอาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับ อย่าง โอ ซี อาร์ หรือ เอ คิว เอ เราจะได้ยินบ่อยในกรณีที่เราเรียนอยู่ที่อังกฤษนะครับ หรือ Oxford เอ คิว เอ ที่เป็น International Exam Board นะครับหรือ ดับเบิลยู เจ ซี หรือ Educat จริงๆแล้วมีอีกหลายชื่อเลยนะครับ อย่างที่ครูตู่เราเนี่ยครับ เราเป็น Exam Center ของตัว Edexcel นะครับ ไม่ว่าจะเป็น International A-level A-level GCSE หรือ IGCSE ก็ตาม รวมถึงตัวพวก I Lower Secondary I Primary และอีกหลายๆตัวเลย ก็ถ้าติวที่เราเนี่ยนะครับ หรือเรียนพิเศษเพิ่มที่เราในกรณีที่เรียนบางวิชากับโรงเรียนไม่ได้เนี่ย ก็สามารถสอบที่ครูตู่ได้เลยนะครับ คราวนี้การที่โรงเรียนไหนจะเลือกใช้ exam board ไหนในวิชาไหนเนี่ย มันขึ้นกับว่าครูเขาเนี่ยถนัดอะไรหรือเขาไปดูหลักสูตรมาแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวไหนมันเหมาะกว่านะครับท่านถามว่าความแตกต่างของแต่ละ exam board คืออะไรนะครับ difference ของมันเนี่ยหนึ่งคือ exam session ครับ บางวิชานะครับจะเปิดสอบในรอบเอ่อ January เท่านั้นของบางบอร์ดนะครับ บางอันจะสอบในรอบ October เท่านั้น บางอันจะสอบในรอบ May June เท่านั้น หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็แตกต่างกันไปต้องเข้าไปดูรายละเอียดครับว่าเราเรียนวิชานี้ของ exam board นี้เนี่ยมันมีสอบรอบไหนยังไงได้บ้างนะครับ หรือถ้าอย่างเป็น A-level เนี่ยเป็นแบบสอบรอบเดียวจบ year สิบสาม หรือว่าแบ่งเป็นหลาย ๆ รอบ แบ่งเป็นหลาย ๆ โมดูลแบบ international นะครับ อันนี้ต้องลองไปดู คราวนี้สิ่งที่ต่างกันแล้วสำคัญมากกว่านั้นเนี่ยก็คือเรื่องของ syllabus ครับ ก็คือเรื่องของ content เนื้อหาที่เรียนต่างกันนะครับ paper ข้อสอบเก่านะครับ หรือว่าข้อสอบที่ต้องไปเจอจริงเนี่ยต่างกันนะครับ แล้วก็จำนวน paper ต่างกัน content ข้างในต่างกัน แล้วก็ mark scheme นะครับ วิธีตอบให้ได้ตรงคำถามแนวคำตอบ หรือว่าวิธีการให้คะแนนให้ mark เนี่ยก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเราต้องรู้ว่าเรากำลังเรียนตัวไหนครับ คราวนี้ถามว่าแล้วอันไหนน่าเชื่อถือกว่าคำตอบคือทุกอัน same credibility ครับ ทุกอันความน่าเชื่อถือเท่ากัน ตราบใดที่ใช้ในชื่อพวกนี้นะครับ หรือวันหน้ามันอาจจะมีตัวอื่นมาอีกเนี่ย วิธีการเช็คว่าน่าเชื่อถือไหมคือเข้าไปดูเว็บไซต์เขาว่าเขาเนี่ย recognized by university ไหนบ้าง แต่ถ้าเป็นพวกนี้ทั้งหมดที่เห็นในหน้าจอเนี่ย อันนี้คือเชื่อถือได้นะครับ หรือสงสัยตัวไหนเข้ามาถามได้ว่า เอ๊ะ ตัวนี้น่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อถือยังไง สิ่งที่เราต้องให้ความสนใจมากกว่ามันน่าเชื่อถือหรือไม่คือ เรารู้หรือเปล่าว่าเรากำลังเรียน exam board ไหน syllabus ไหน ในวิชาไหน อย่า assume นะครับว่าอ๋อผมเรียนโรงเรียนนี้ครับ โรงเรียนนี้วิชานี้ใช้ CIE งั้นคง CIE หมดเลย อันนี้ไม่ใช่นะครับ มันสามารถแตกต่างกันได้ในรายวิชาทีเดียว งั้นเช็คดีๆนะครับ อันนี้สิ่งที่นี่คือสิ่งที่เราควรรู้ ถามว่าทำไมเราควรรู้ เพราะว่าถ้าเรารู้ว่าเราทำ exam board ไหนในวิชาไหนเนี่ย เราจะสามารถติวเพิ่มได้อย่างถูกต้อง เราจะอ่านหนังสือเองเรียนล่วงหน้าได้อย่างถูกต้องทำ past paper และดู mark scheme ได้อย่างถูกต้อง และเราสามารถวางแผนรอบในการสอบต่างๆ ได้อย่างถูกต้องด้วย เพราะว่า exam session มันต่างกัน นั้นเป็นหน้าที่ของนักเรียนที่ต้องรู้นะครับ วิชานี้ที่เรียนอยู่เป็นเลเวลไหนระดับไหน exam board ไหน syllabus ไหน จะได้วางแผนการเรียนได้อย่างถูกต้อง แต่ถ้าสงสัยไม่แน่ใจตัวไหนเข้ามาถามทีมงานของเราได้นะครับ ขอบคุณครับผม